เทพเทวาหนุนชะตาคนทำดี เรื่องจริง ปาฏิหาริย์พญาครุฑจิตสุบรรณ
คุณผู้ชมครับหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเราจริงๆครับคุณผู้ชมครับมันเป็นสิ่งที่ไม่จีรังครับชีวิตของเรานั้นมีขึ้นก็ย่อมมีลงครับสิ่งที่ผมพูดไปนี้ครับเกิดขึ้นจริงในชีวิตแขกรับเชิญของเราครับวันนี้แขกรับเชิญของเราครับก็คือคุณรุ่งสุริยาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่รุ่งครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ต้องเท้าความก่อนนะครับคุณผู้ชมครับอดีตเนี่ยประมาณ10 ปีแล้วใช่ไหมครับหนึ่งเพลงครับที่ทำให้พี่รุ่งสุริยานั้นนะครับโด่งดังมากทุกคนต้องรู้จักทุกคนต้องร้องเพลงนี้ได้กับรักจริงให้ติงหนัง
ครับผมรักจริงให้ติงนางเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการ สร้างชื่อเสียงให้คนรู้จักทั่วประเทศแต่เพลงที่สร้างชื่อให้รู้จักรุ่งสุริยานี่ก็คือวอนพ่อตากสิน
ครับ ครับผม
และเพลงนี้ได้รับรางวัลพระพิฆเนศทองพระราชทานด้วย
ครับผมนะฮะ
ครับแล้วก็มาเป็นติงนาง
ติงหนังใช่
สั้นๆนะฮะติงนางนางตังนิ่งนี่โอ้โหตอนนั้นนะครับ
ผมยังร้องได้ผมยังร้องได้เลย
ครับ
ถามพี่รุ่งดีกว่าช่วงนั้นครับหลังจากที่เราเนี่ยต้องเรียกได้ว่าเป็นซูเปอร์สตาร์นะครับในวงการลูกทุ่งรวมถึงหลังจากนั้นต่อยอด
ครับ
มาเป็นซูเปอร์สตาร์ในวงการบันเทิงเหมือนกันทุกคนรู้จักครับทุกคนร้องเพลงนี้ได้ช่วงนั้นงานเยอะไหมครับ
โอ้โห ก็คือแรกๆเนี่ยแรกๆติงนางกำลังเริ่มพอถึงก็เรียกว่าจุดที่สูงสุดนะฮะคนรู้จักมากมายเนี่ยนะครับงานก็หลั่งไหลเข้ามา
ครับ ครับ
งานเยอะมาก
365 วันทำงานสักกี่วันครับ
นะครับมีเกือบทุกวันทั้งรายการเกมโชว์นะครับ
เป็นแขกรับเชิญ
ละคร
มาหมด
นะครับภาพยนตร์ก็มีติดต่ออะไรมา
ในช่วงนั้น ครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นครับคุณผู้ชมครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนครับที่ผมบอกไปว่าชีวิตของเราไม่จีรังครับมีขึ้นก็ย่อมมีลงจุดพลิกผันในชีวิตเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็คืองานเนี่ยก็อย่างที่ว่า ถ้าคนจะมองว่าการที่เราอยู่วงการมาใช้ระยะเวลานานเนี่ย ปุ๊บตอนแรกเราสูงสุด
ครับ
จะให้สูงอยู่เหมือนเดิมมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันเป็นสัจธรรมที่ว่ามีคลื่นลูกใหม่มาขึ้นลูกเก่าก็ต้อง
ครับ ครับ
นะครับหลีกทางให้
ถอยลงมาหน่อย
แต่เราจะทำยังไงให้เรายังยืนหยัด
ครับ
อยู่ได้
ครับ
นะครับคือว่าสร้างงานได้
ครับ
นะครับแล้วก็มีนักแฟนเพลงให้การตอบรับอยู่ตลอดเนี่ย ก็คือเขาก็เรียกว่าเป็นขาลง งานก็ยังมีเหมือนเดิมนะคอนเสิร์ตอะไรยังทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ตลอดแต่คือว่าน้อยลงไง
ครับ น้อยลง
ตามกระแสที่เรายังไม่มีเพลงที่จะพุ่งขึ้นมาอีกเพลงที่จะดังขึ้นมาอีกเรียกกระแสแฟนเพลงกลับมานะครับ
ประมาณนั้น
แต่ว่าให้จะกรี๊ดกราดให้เหมือนติงนางไม่ใช่ละ
ละครับคุณผู้ชมครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นอีกหนึ่งสิ่งนะครับคุณผู้ชมฮะที่ไม่คาดคิดมาก่อนเลยเพราะว่าจริงๆแล้วพี่รุ่งสุริยาเนี่ยนะครับก็ไปเจอกับ
ครับ
พระอาจารย์โต
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับหลังจากเจอท่านแล้ว
ได้ไปรู้จักกับพระอาจารย์
ครับ
คือได้ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น
อืม ก็มีสิ่งดีเกิดขึ้นและหนึ่งสิ่งครับที่พี่รุ่งสุริยานะครับได้บูชานั้นคือพระยาครุฑจิตสุบรรณ
ครับผม
ใช่ไหมครับทำให้ชีวิตของพี่รุ่งเปลี่ยนไปเพราะว่าพี่รุ่งสุริยาครับตอนนี้ได้ออกอัลบั้มก่อนหน้านี้ครับย้อนกลับไปประมาณ 3-4 ปีเงียบไปเลยในเรื่องของอัลบั้มแต่ว่าตอนนี้ครับได้กลับมาออกอัลบั้มอีกหนึ่งครั้งสุด
ครับผม ล่าสุดที่พระอาจารย์ได้มอบสิ่งนี้ให้
ครับ
นะครับคือพญาครุฑจิตสุบรรณนี่แหละก็คือที่บอกว่าขาลงเนี่ย
จิตสุบรรณ
คือจากติงนางเนี่ยนะครับก็มีรักหนีที่เซเว่นเสน่ห์ลูกทุ่งอะไรมาเนี่ย
อืม ครับ
ก็ห่าง หายจากการทำอัลบั้ม ประมาณ3ปีไง
ครับ
ทีนี้คนก็มองว่าพอไม่ได้ออกหน้าจอทีวีนานๆเนี่ยเฮ้ยหายไปไหนวะ
อืมครับ อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยที่จริงแล้วยังมีทัวร์คอนเสิร์ตยังพบปะแฟนเพลงอยู่ตลอด
ยังมีบ้างยังมีบ้างใช่ไหมครับ
ทัวร์ต่างประเทศก็มีอยู่ตลอดแต่ไม่ได้ออกสื่อไม่ได้เล่นละครไม่ได้ออกอัลบั้มใหม่
ครับ อืม อืม
แต่พอว่า พึบพอได้รับจากพญาครุฑนี้ไปเนี่ยจากพระอาจารย์
ครับ
ตอนแรกเราก็เอาไปวางไว้หน้ารถนะฮะแล้วก็ก่อนจะออกไปไหนนี่ก็คือบอกกับทางนี่แหละใช้จิตนะฮะก็เรียกว่าอาราธนาก็บอกว่าให้เดินทางปลอดภัย
ครับ ครับ ครับ
ในเรื่องของเวลาออกไปทำงานในเรื่องของการงาน
อืม
ให้มีสิ่งดีเกิดขึ้นกับชีวิตครอบครัวชีวิตตัวเอง
ใช่ ครับ
นะครับก็รู้สึกว่ามันประจวบเหมาะกันอะ
ครับ
มันประจวบเหมาะกันว่าอัลบั้มใหม่ที่รอมาเกือบ3ปี
ครับ
หลังจากที่ได้พญาครุฑไป
ครับ
ก็มันเหมือนว่าภายในเดือนนั้นคือทางบริษัท
อืม
ก็ติดต่อมา
อืม
นะครับเกี่ยวกับไปถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพราะเพลงนี่คือบันทึกเสียงไว้เสร็จแล้วอะก็คือไม่ออกสักทีไง
อืม ครับ ง่ายๆครับในศัพท์วงการบันเทิงเขาเรียกว่าถูกดองไว้
ก็โทรมาใช่
ถูกดองไว้อัลบั้มนี้ก่อนคือยังไม่ได้ออกแต่ว่าอยู่ดีครับวันหนึ่งที่พบกับพระอาจารย์โตแล้วก็ได้ภรรยาครุฑจิตสุบรรณไปนะครับอัลบั้มนี้ก็ได้เริ่มขยับตัวแล้วก็ทำให้ทุกคนได้ยินอีกหนึ่งครั้งหลังจาก 3 ปี
ครับ ครับผม ก็คือ ครับผมคือทางบริษัทที่ก็โทรมา
ครับ
นะครับบอกว่าจะ ออกอัลบั้มใหม่
อืม
นะครับเราก็มีกำลังใจละ
ครับ
นะครับแล้วก็มีงานมีทางรายการอะไรเงี้ยก็โทรเข้ามา
เริ่มติดต่อเข้ามา
ครับงานเนี่ยก็เริ่มเข้ามาละ
แล้วครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับจุดเปลี่ยนครับที่เกิดขึ้นนะฮะหลังจากที่บูชาพญาครุฑจิตสุบรรณนะครับ
ครับผม
พลิกดวงหนุนชะตากับพระยาครุฑจิตสุบรรณ จับเงิน จิกงาน ตีวิญญาณร้าย มีให้บูชาในราคา องค์เล็ก 599 บาท องค์กลาง 999 บาท องค์ใหญ่ 9,999 บาท บูชาได้ที่ โทร 081 354 2657-9
ผมอยากจะให้พี่รุ่งสุริยานะครับได้ฝากอัลบั้มสักนิดหนึ่งครับกับอัลบั้มใหม่ล่าสุดนี้เลย
ครับผมอัลบั้มใหม่ล่าสุดนะครับก็คือความรัก Delivery นะครับแต่งโดยพ่อเจนภพจบกระบวนวันนะครับรีบๆจับจองเป็นเจ้าของนะครับผมของแท้ของจริงนะครับจากบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์รีบๆนะครับเพราะตอนนี้โอ้โหขายดิบขายดีครับ
ครับผมนะฮะนี่คือจุดเปลี่ยนอีกหนึ่งจุดนะครับของศิลปินคนนี้ครับกับคุณรุ่งสุริยานะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ได้บูชาพญาครุฑจิตสุบรรณไปอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ครับจริงๆแล้วนะครับสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากจิตศรัทธา
<laughs> ฝากไปด้วยครับ
นะครับในการอาราธนาด้วยครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ที่สำคัญอีกหนึ่งสิ่งที่มาประจบพบกันแล้วทำให้เกิดความสำเร็จนั่นคือความพยายามนั่นเองครับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณพี่รุ่งสุริยามากๆครับที่มานั่งพูดคุยกันแบบนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
จังหวะชีวิตของคนเรานั้น บางครั้งก็ประสบความสำเร็จ บางครั้งก็ประสบความล้มเหลว เป็นจังหวะช่วงขาขึ้นขาลงของชีวิต ถ้าคนเรามัวแต่ย่อท้องอมืองอเท้า ไม่ยอมขวนขวาย ไม่ยอมแสวงหา ความสำเร็จก็จะไม่บังเกิดกับบุคคลคนนั้น แต่ในกรณีของคุณรุ่งสุริยา เนื่องด้วยความมุมานะพยายามและมีความเชื่อความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้บูชาพญาครุฑจิตสุบรรณทำให้มีกำลังใจแน่วแน่ที่จะต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคและปัญหา จึงทำให้บารมีขององค์พญาครุฑจิตสุบรรณดลบันดาลให้ความสำเร็จบังเกิดมีแก่คุณรุ่งสุริยาดังที่เห็นและปรากฏในปัจจุบัน
พลิกดวงหนุนชะตากับพระยาครุฑจิตสุบรรณ จับเงิน จิกงาน ตีวิญญาณร้าย ปลุกเสกโดยพระอาจารย์โตทิตตวิริโย วัดพระบาทปางแฟน มีให้บูชาในราคา องค์เล็ก 599 บาท องค์กลาง 999 บาท องค์ใหญ่ 9,999 บาท รายได้สมทบทุนสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมศาลาปฏิบัติธรรม และเจดีย์จุฬามณี บูชาได้ที่ โทร 081 354 2657-9